แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นข่าวดี แจ้งข่าวดีสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ ธนาคารออมสินเปิดเงื่อนไขสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด กู้สูงสุด ห้าแสน บาท ผ่อนกันยาวๆ สิบ ปีไปเลยนะคะ ธนาคารออมสินเปิดสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด ปล่อยกู้ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ วงเงินกู้สูงสุด ห้าแสน บาท ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดธนาคารออมสินเปิดสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดสำหรับบุคลากรในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ องค์การมหาชนที่หน่วยงานส่วนกลางมีข้อตกลงกับธนาคารออมสิน ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้กู้นะคะ หนึ่ง เป็นบุคลากรในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ องค์การมหาชน ที่หน่วยงานส่วนกลางมีข้อตกลงกับธนาคารออมสิน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงของแต่ละหน่วยงานนะคะ สอง มีอายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ยกเว้นข้าราชการอัยการและข้าราชการตุลาการ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี สาม เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคาร สี่ ณ วันยื่นกู้ต้องไม่มีภาระสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจของธนาคารออมสินนะคะ มาดูรายละเอียดของดอกเบี้ยนะคะ อัตราเงินกู้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงของแต่ละหน่วยงานนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ผู้กู้มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารออมสิน ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้กู้ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารออมสิน เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรณีที่สอง ผู้กู้มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารออมสิน เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้กู้ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารออมสินนะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ ไม่มี แต่อยู่ที่ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะคะ จะทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายเหตุนะคะ หนึ่ง ปัจจุบัน เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง หลักเกณฑ์เงื่อนไขอื่นที่ไม่ได้กล่าวไว้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะคะ สาม รายการส่งเสริมการขายนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับรายการส่งเสริมการขายอื่นของธนาคารได้ สมัครสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนะคะ หากท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ